สวัสดีครับ ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร การตลาด นอกกรอบ Lateral Marketing สร้างตลาดใหม่ครับ การตลาดในยุคปัจจุบันนั้นเป็นการตลาดที่เกิดความแข่งขันค่อนข้างสูงครับ หากเราต้องการสร้างตลาดเฉพาะเจาะจงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราโดยเฉพาะ อาจจะต้องใช้ การตลาดนอกกรอบ เพื่อนำไปสู่ การสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ การตลาดนอกกรอบเป็นการเสริมสร้างกรอบความคิดในเชิงนอกกรอบ กับมุมมองของความต้องการลูกค้าครับ นำมาเชื่อมโยงกันครับว่าและเราจะทำการตลาดนอกกรอบให้เป็นตลาดใหม่ สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราได้อย่างไร เนื้อหาหลักสูตรก็จะครอบคลุมให้ผู้เรียนสามารถที่จะมีกรอบความคิดแบบนอกกรอบ เกิดความเข้าใจครับว่า lateral thinking การคิดแบบนอกกรอบคืออะไร หัวใจสำคัญอยู่ที่ตรงไหน ดังนั้นการจะนำการคิดแบบนอกกรอบมาใช้ บอกกับลูกค้าในมุมของการตลาดจะต้องทำอย่างไรครับ ผู้เรียนก็จะเห็นภาพเรื่องของ การใช้การตลาดแบบดั้งเดิมกับการตลาดแบบนอกกรอบนั้น มีความแตกต่างกันอย่างไร ก็จะสามารถที่จะพลิก การตลาดแบบเดิมๆที่ตัวเองปฏิบัติอยู่ไปสู่การตลาดแบบนอกกรอบได้ด้วยตัวเอง รวมทั้งเข้าใจว่าอะไรอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถ สร้างการตลาดแบบนอกกรอบได้ พอเราเข้าใจจุดนั้นเราก็กลับไปจัดการข้อจำกัดเหล่านั้น พร้อมกับเปิดกว้างทางความคิดของตัวเราเองออกมาสู่กรอบความคิดแบบใหม่ๆก็จะนำไปสู่การตลาดแบบนอกกรอบได้ครับ พอเราสามารถที่จะ คิดแบบนอกกรอบได้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ กำหนด กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย segmentation target customer หรือ need ของ customer กลุ่มนั้นๆได้ชัดเจนขึ้น พร้อมกับวาง positioning ของการตลาดเราให้ชัดเจนครับ โดยการใช้เราเรียกว่า เอส ที พี Model ครับ เอส ที พี Model นี้ช่วยทำให้เราสามารถสร้างการตลาดเฉพาะเจาะจงที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าเป้าหมายได้ ก็เท่ากับเรากำลังพูดถึงตลาดที่ เฉพาะของเรา นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ เท่ากับเรากำลังสร้างการตลาดที่มีความแตกต่าง กับคู่แข่งขัน และมีความเฉพาะเจาะจงของเราเอง ดังนั้นการสร้างการตลาด แบบนอกกรอบนี้เพื่อจะทำให้เราสามารถเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ที่เป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราได้ แน่นอนครับโดยสินค้าและบริการของเราก็ต้องเป็นเชิงนวัตกรรม เพื่อเราจะได้สามารถ สร้างการตลาดที่สอดคล้องกับนวัตกรรมของเราได้ โดยการเข้าสู่ตลาดใหม่ๆในแนวทางขององค์กรของเราครับ